สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 นะคะ วิชาการงานอาชีพในวันนี้นะคะ ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของการเก็บคะแนนนะคะ เก็บคะแนน เพราะว่าวิชาการงานนั้นนะคะ เกรดคะแนนที่เราเก็บคะแนนเต็ม 100 คะแนน 100 คะแนนนะลูก จะเป็นคะแนนเก็บ 80 คะแนน และคะแนนที่สอบปลายภาคแค่ 20 คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นคะแนนเก็บนั้นก็จะเยอะมากๆนะ ส่วนการสอบปลายภาค 20 คะแนนนั้น จะเป็นการสอบในรูปแบบใด เดี๋ยวเราจะทราบกันนะคะ ก็อย่างที่คุณครูประจำชั้นแจ้งไปแล้ว ว่าเราจะสอบปลายภาคกันช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ วันที่ 7 ถึงวันที่ 11 นะคะ ก็จะเหลือเวลาเรียนอีก ที่เราจะได้เรียนด้วยกันนะคะ ในเทอมนี้อีกประมาณ 2 สัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเข้าสู่เรื่องของการสอบปลายภาคแล้วนะ ซึ่งจะสอบแบบไหนเดี๋ยวเราติดตามชมกันอีกทีนึงสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูขอย้อนกลับไปที่เรื่องของการเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เรื่องของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะที่เราเคยเรียนไปแล้วในเทอมที่ 1นะคะ วิชาการงานเนี่ยจะใช้เนื้อหาทั้งหมดเลยนะคะ ของเทอม1และเทอม2นะคะที่เรียนไปแล้วในเทอมที่ 1 เรื่องเกี่ยวกับการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับฤดูกาลอย่างไร เราควรที่จะหาเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศในแต่ละช่วงฤดูใช่ไหมคะถ้าใครที่จำไม่ได้แล้วเนื้อหาเป็นอย่างไรนะคะ สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปเก่าได้ในช่อง YouTube ของครู ชื่อช่องว่าครูเข้าครัวนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ ขออนุญาตถอดแมสนะในช่องครูเข้าครัวนะคะ นักเรียนก็จะสามารถที่จะย้อนกลับไปดูเนื้อหาของเรื่องนี้ได้นะใน YouTube นะคะ ส่วนใครที่คิดว่ายังจำได้อยู่ทำได้แน่นอนก็ลงมือทำได้เลย โดยให้นักเรียนนะคำชี้แจงในใบงานวันนี้นะมี 1 ใบงานเท่านั้น ให้นักเรียนวาดภาพการแต่งกายของตัวเองในแต่ละฤดูลงในกรอบนะคะ นี่ค่ะ การแต่งกายในแต่ละฤดูของฉันแปลว่าของนักเรียนนะลูกฤดูฝนเราควรแต่งตัวแบบไหน ถ้าเราจะต้องไปตากฝนนะคะฤดูร้อนเราควรแต่งกายอย่างไร เพื่อไม่ให้ ร่างกายเราร้อนมาก นะและฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิเป็นแบบไหนฤดูใบไม้ผลิก็ประมาณว่าไม่ร้อนไม่หนาว นะคะก็คือยังหนาวไม่มากนะ ก็คือใบไม้ผลิ นะ แล้วก็ฤดูหนาวเลยนะก่อนฤดู ร้อนจะไปฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นฤดูใบไม้ผลินะคะซึ่งยังอากาศยังไม่ถึงกับหนาวมากนะคะแล้วก็ฤดูหนาวซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็ ไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะไม่ค่อยหนาวแล้วแต่ก็ เราต้องเรียนรู้ไว้นะเผื่ออนาคตเราจะได้ไปอยู่เมืองนอกนะ เมืองนอกประเทศที่เขาหนาวกันนะคะก็นักเรียนก็วาดรูป แล้วก็ระบายสีนะคะใครสะดวกปริ้น ก็ปริ้นแล้วทำนักเรียนที่ไม่สะดวกปริ้นไม่เป็นไรเลยนะคะนักเรียนวาดกรอบ แล้วก็เขียนฤดูฝนแล้วก็วาดรูปลงในสมุดทำในสมุดได้เลยนะคะไม่มีการหักคะแนน ใช้สมุดหรือปริ้นไม่หักคะแนนใดๆนะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็แต่อย่าลืมบอกย้ำทุกรอบในการเรียน ใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะแล้วก็ส่งงานในอัลบั้ม ของตัวเอง นะคะโอเค วันนี้ก็มีเท่านี้เองนะคะก็ ยังไงก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะประเทศไทยเริ่มเข้าสู่ตอนนี้ ฤดูร้อนนะคะแต่ก็ บางวันก็มีฝนพายุเขาเรียกว่าพายุฤดูร้อนเข้ามาก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วย นะนอกจากจะระวังโควิดแล้วเราก็ต้องระวังสุขภาพเป็นไข้เป็นหวัดก็อันตรายเช่นเดียวกันนะ แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ ให้เวลานักเรียนได้ทำ แบบฝึกหัดใบงานนี้นะคะสวัสดีค่ะ